คุยายวิพี่น้อง ต้นนี้น้อยเห็นปะ ต้นเล็กๆ ดำทุ่มอยู่ เห็นบ่ ดกดกค่ะ ที่แต่บ่มีแฮงหิ้วจ้ะ หนัก ไม่มีแฮงหิ้ว อึ๊บ เนี่ย ป่ากะสีสวยๆ แล้วได้พี่น้องเอ้ย ยายวีเก็บไปแล้วอันนี้ โอ้ ขี้เหงื่อหลายขนาดอยู่คุ ไปป่าใหม่ก่อน มันขี้เหงื่อหลายบ่เอาหม่องนี่ โอ้ ย่างตามก้อนหินเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ย่างยากเด้ มาเบิ่งแบบนี้พี่น้องนี่ จึงตักง่ายนี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่เนี่ย ดกบ่ เต็มเลย เก็บเป็นหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นปะ ดำอุ้มทุ่มอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ ดำอุ้มทุ่มอยู่ พุ้นน่ะ แม่นเอาเบิดทีบอันนี้ พุ้นน่ะ แม่นเบิดทีบพี่น้อง เห็นบ่ เป็นดงอยู่ โอ้ย ดกขนาด ลูกใหญ่อีกต่างหาก ม่วนม่วน ปานรถเกตยายวีก็ได้ ซ่อนเงินซ่อนทองตั๊วนี่ ซ่อน โอ้ย พุ้นน่ะ อยู่ในดินนะพี่น้อง ต้นมันจำในดินอยู่ เห็นบ่ 3 นาทีเต็มเปาะได้เนี่ย 3 นาทียังบ่เต็ม ม่วนๆ